สวัสดีค่ะ พบกับการดูดวงความรัก สิบสอง ราศี ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองเกิดในราศีไหน หมอได้ใส่รายละเอียดไว้ที่กล่องข้อความคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ กดดูตรงนั้นได้เลยค่ะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาวราศีตุล คือไพ่หกเหรียญ ภาวะอารมณ์ตอนนี้ค่อนข้างใจเย็นใจดีแล้วค่ะ เป็นไพ่ของคนที่ชอบทำบุญ เป็นคนมีเมตตา แล้วก็อาจจะพร้อมที่จะให้อภัยใครสักคนนะคะ เพราะไพ่การประนีประนอมยอมความก็ต้องไพ่หกเหรียญนี่แหละ และตอนนี้ประกอบด้วย The Empress ไพ่คนใจบุญมาเจอสตรีผู้จิตใจอ่อนโยนใจดี เขาเรียกว่าช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างปลอดโปร่ง ถ้าใครมาส่องแล้วคิดจะไปง้อก็ไปง้อได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาในเชิงบวกค่อนข้างมากๆเลย ช่วงนี้ชาวราศีตุลบางท่านบางคนอาจจะน้ำหนักขึ้นก็ได้นะคะ เพราะ The Empress มาสถิตกับตัว แล้วก็เมื่อมี The Empress มาสถิตแล้ว ถ้าท่านใดเป็นท่านหญิงก็ให้ระวังว่าอาจจะมีการตั้งครรภ์หรืออะไรเกิดการเป็นแม่อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าไพ่ของลักษณะของความเป็นแม่เกิดขึ้นตีคู่มาทั้งสองใบเลย ตอนนี้ความรู้สึกของคุณ ต้องการรักษาความเป็นครอบครัว ต้องการทำความรักให้มันดีขึ้น ถ้าหากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในความเป็นครอบครัว คุณพร้อมที่จะแก้ไขโดยการหวนคืน ยินดีที่จะให้อภัย ไพ่การย้อนคืนการหวนคืนเกิดขึ้นในฝั่งของชาวราศีตุลค่อนข้างชัดเจน มาดูในฝั่งคนรักคู่ครองบ้างค่ะ ภาวะอารมณ์ของคนรักคู่ครองเนี่ยไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันเนาะ คนหนึ่งเนี่ยใจดีพร้อมให้อภัย อ่อนโยนละมุนละม่อมทุกอย่าง แต่อีกคนนึงดูหวาดระแวง ดูเกลี้ยวกล่อมสักหน่อยนึง ถ้าหากมีปัญหาอะไรกระทบกระทั่งกันตอนนี้ ฝั่งคู่รักคู่ครองเหมือนคนที่กำลังอยู่ในช่วงของภาวะการตัดสินใจ แล้วก็ระแวง หงุดหงิดสารพัด อาจจะมีเรื่องอารมณ์ฉุนเฉียวเข้ามาบ้าง ให้ระวังว่าอาจจะมีเรื่องการหึงหวงอะไรกันเกิดขึ้น แล้วถ้างอนกันไม่เข้าใจกัน ตอนนี้ความรู้สึกของเขาเหมือนเขาระแวง บางคู่นะคะ คู่รักคู่ครองอาจจะกลับไปอยู่กับทางบ้านของตัวเอง กลับไปอยู่บ้านเก่าบ้านเดิม ไปอยู่กับพ่อกับแม่ อะไรประมาณนี้ว่าไพ่สิบเหรียญมันแทนกงสีอยู่แล้วอะเนาะ อาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัว ทำให้ภาวะห่างไกลกัน บางคนอาจจะห่างไกลแค่ต่างถิ่นต่างแดน แค่จะข้ามจังหวัดบางคนนี่ไปถึงต่างประเทศก็เป็นได้ และถ้ามี The Death มาสถิตแบบนี้นะคะ ให้ระวังว่าจะมีเรื่องของการห่างเหินกันเกิดขึ้น ในการห่างเหินนะหากจะต้องเดินทางไปเพราะภาระหน้าที่ก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามี The Death มันจะกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์มัน มันจะไปต่อได้ยากกับเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องเล็กๆที่สะสมสะสมแล้วก็ระเบิดปุ้มทีเดียวกับความหวาดระแวงคิดมากแล้วก็ไม่ไว้วางใจมีอาการหึงหวงหรือการฉุนเฉียวอะไรพวกนี้ จะกลายเป็นเรื่อง น้ำผึ้งหยดเดียวนะคะแล้วทำให้สายสัมพันธ์แย่ลงนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ มันไม่มีอะไรที่พัฒนาชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะคนคนหนึ่งเนี่ยยังนิ่งไม่มีการตอบรับอะไรควีนถือเหรียญนี่นิ่งสนิทเลย ถามว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มีคนคนหนึ่งพยายามที่จะ ยื้อยุดฉุดกระชากความสัมพันธ์อยู่นะพยายามจะโอ้โลมปฏิโลมมีอะไรก็พูดคุยกันเพราะมีความตั้งใจจริงที่จะรักษาความสัมพันธ์อยากพูดอยากคุยแต่อีกคนหนึ่งเหมือนยังตะบึงตะบอนงอนอยู่อ่ะ คุณอยากจะพูดคุยเพื่อปรึกษาหารือกันมีอะไรก็มาหาข้อตกลงกันตั้งใจที่จะ ให้ความรักมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีอะไรก็ ค่อยๆพูดค่อยๆคุย ดึงชักแม่น้ำทั้งห้าเข้ามา แต่อีกคนนึงเขาดูเหมือนนิ่งเงียบไม่ตอบรับไม่ตอบกลับมันเป็นการเหมือนอีกคนนึงก็พูด ทำคะแนนแล้วก็พยายามจะฟื้นความรู้สึกความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ความรู้สึกของคนคนหนึ่งอ่ะเขามีความรู้สึกค่อนข้างชัดเจนว่า อยากอยู่นิ่งๆคนเดียวก่อนตอนนี้ไม่อยาก เอ่อกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่คนเดียวเพราะอยู่อย่างนี้ก็สบายใจดี ถ้าคุยกันได้ก็ลองคุยกันนะคะเพราะว่า ปัญหามันเกิดจากอารมณ์ทั้งหมดเลยอ่ะ มองไม่เห็นเรื่องมือที่สามนะคะหมอก็พยายามหาไล่ดูเรื่องมือที่สามอยู่ไพ่มือที่สามมันไม่ขึ้นขึ้นแต่ว่าคู่นี้มีปัญหาระหองระแหงอะไรกันบางอย่างที่เป็นความเก็บสะสมมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ระเบิดออกมา แล้วเป็นเรื่องที่หยุมหยิมอ่ะ เรื่องแบบขี้หมูลาขี้หมาแห้งอ่ะแล้วเอามาเป็นเรื่องเป็นประเด็นทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ ยังไงก็ลองไปพูดคุยกันดู เพราะในตลอดเดือนมิถุนายนเนี้ยถ้า มันยังคุยกันไม่รู้รู้เรื่องนะมันก็จะความสัมพันธ์มันก็จะห่างเหินกันเป็นแบบนี้อยู่ เรื่อยๆนะคะแล้วมันเกิดจากเรื่องเล็กๆแล้วถ้าเกิด สะสมไปอีกทีนี้แหละจะตามแก้กันไม่ทัน เพราะคนหนึ่งอยากจบอยากไปไม่อยากอยู่แล้วเบื่อเต็มทีอยากอยู่คนเดียวในขณะที่อีกคนเนี่ยคนละคนละโทนคนละความรู้สึกเลยอยาก จะทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวคนสองคนกับรู้สึกไม่เหมือนกันยังไงลองไปปรับไปจูนกันนะคะหมอเป็นกำลังใจให้แล้วก็การทำนายแบบนี้เป็นเป็นการทำนายภาพรวมไพ่อาจจะตรงตามหน้าไพ่เลยสำหรับบางคนแต่บางคนไพ่อาจจะสลับตำแหน่งอาจจะสลับพฤติกรรมกันก็ได้ยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหน้าไพ่ไม่มีดราม่าเรื่องมือที่สามให้เห็นจึงจึงอ่านไม่ได้ถ้าท่านใดที่มาเป็นเรื่องของดราม่าก็ต้องขออภัยด้วยค่ะหน้าไพ่มันเป็นแค่เรื่องหยุมหยิมเท่านั้นเอง ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญเมื่อจองคิวแล้ว กรุณาชำระเงินด้วยนะคะเพราะว่าหมอถูกเทบ่อยไม่อยากมาเหนื่อยใจด้วยเรื่องพวกนี้แล้วฝากถึง เอฟ ซี ทาง Facebook กดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้หมอนินด้วยค่ะถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ